เสร็จแล้วครับ
สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับที่เห็นอยู่ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับ เจลนะครับนะ เจล ไร้สัมผัสใน <laughs> ไม่รู้จะเรียกยังไงเจลไร้สัมผัสนะครับที่เห็นอยู่นะครับก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของเจลไร้สัมผัสนะฮะอันนี้ก็คือเป็นโมนนะครับเป็นโมนนะครับที่ฉีดออกมาโดยใช้ เครื่อง 3D ฉีดนะครับตัวนี้นะครับถ้าหากว่าใครไม่มีก็ใช้เป็นท่อ PVC ก็ได้มั้งนะครับผ่าเอานะครับดูแบบเอานะครับอันนี้พอดีมันมีเครื่องฉีดโมนก็เลยเอาเครื่องฉีดโมนเนี่ยมาฉีดนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมถ้าเกิดอยากได้โค้ดนะครับเดี๋ยวผมก็จะมีโค้ดให้ด้วยนะครับในคลิปนะครับผมไม่หวงนะครับคลิปนะครับอันนี้ก็จะเป็น เจลล้างมือแบบไร้สัมผัสนะครับ มาดูนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับไอ้ตัวนี้ นะครับเริ่มแรกเราก็มีต้องอันดับแรกคือเราต้องมีโมนก่อนนะครับก็คือเป็นโครงของมันก่อน นะครับเป็นโครงของมันว่า เราจะใช้โครงแบบไหนยังไงนะครับอันนี้ก็จะเป็น ที่ปรับระดับของมันนะครับเราขันสกรูตรงนี้ออกมาปุ๊บเราก็สามารถขยับให้มันลงเข้ามาได้นะครับลงเข้ามาได้ทั้งสองข้าง นะครับจะไม่พูดถึงวิธีการทำเนาะดูแบบน่าจะทำกันได้นะครับอันนี้มันยึดติดกันธรรมดานะครับยึดติดกันธรรมดาไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ก็จะเป็นรูไว้ติดนะครับถ้าเกิดเราชอบให้ถ้าเกิดเราต้องการให้มันต่ำเราก็ขยับตรงนี้มันลงมานะครับเราอาจจะเจาะมากกว่า1รูก็ได้ตรงนี้นะครับ เราอาจจะเจาะมากกว่า1รูก็ได้อันนี้ไว้เจาะเพียงแค่3รูเท่านั้น นะครับ ถามว่าทรงอื่นทำได้ไหมทรงอื่นก็ทำได้นะครับแต่นี่คือเราก็มาให้ดูเพื่อเป็นต้นแบบกันนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติก นะครับก็จะมีประมาณเท่านี้อันนี้คือเราเรียกว่าโมเดล พวกโมเดลนะครับโมเดล ใช้พลาสติกฉีดเอา นะครับมาดูชิ้นส่วนของมันบ้างว่าเป็นยังไง นะครับชิ้นส่วนของมันเนี่ย อันดับแรกเลยก็คือ ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ นะตัวนี้เราเรียกว่าบอร์ดชิล นะครับบอร์ดชิลสีแดง นะครับนี่ด้านล่างนะครับบอร์ดชิลสีแดงไป search ดูใน Lazada หรืออะไรก็ได้นะครับมีหมดเลยนะครับบอร์ดชิลสีแดง นะฮะ ต่อมานะครับนะ อันนี้เราเรียกว่า ไอตัว Arduino Nano นะครับมินิ นะครับตัวนี้ นะครับดูเห็นชัดๆนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ Arduino Nano นะครับ Arduino Nano เลยบอร์ด Arduino เลยนะครับบอร์ด Arduino Nano เราก็เอาตัวนี้มาใส่เข้าด้วยกันนะครับตรงนี้จะมีขาอยู่ นะ วิธีการประกอบก็ประกอบไม่ยากเท่าไหร่นะครับ นะมีขาแล้วก็เสียบลงไปเฉยๆไม่มีอะไรนะครับนะพอเสียบเข้าไปเสร็จเรียบร้อยเสร็จปั๊บ ตัวต่อมานี่ก็จะเป็นสายไฟนะครับสายไฟ นะครับเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับ อันนี้สายสีขาวสายสีแดงมาเสียบช่องนี้นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นสายแบบนี้นะครับนี่ นะครับทำตามได้นะครับทำตามกันได้เลย นะครับ นะอันนี้ก็จะเป็น นะครับ แบบนี้นะครับนี่ต่อมาอันนี้สายไฟนะครับปึ๊บ ปึ๊บมาแบบนี้ ต่อมาอันนี้คืออะไรครับตัวอะไรตัวอะไร ตัวนี้เนี่ยนะครับเหมือนตาเนี่ยเราเรียกว่า อัลตราโซนิก นะครับประโยชน์ของอัลตราโซนิกก็คือไว้จับความเคลื่อนไหวหรือเป็นตัววัดระยะ นะครับเป็นตัววัดระยะอย่างเช่นว่าผมทำมางี้ปุ๊บนะครับพอเราเขียนโปรแกรมขึ้นมามันจะวัดระยะนะครับว่าระยะตรงนี้เท่าไหร่นะครับปุ๊บเท่าไหร่นะครับปุ๊บเท่าไหร่นะครับปุ๊บเท่าไหร่เป็นการวัดระยะนะครับตัวนี้ นะตัวนี้เราเรียกว่าอัลตราโซนิกนะครับอัลตราโซนิก นะแล้วใกล้ๆกันนี้คือตัวอะไรครับอันนี้ servo นะครับ servo นะครับ servo 2ตัวนี่นะครับนี่ servo นะครับ servo อันนี้เราเรียกว่า servo นะ servo 2ตัวนะครับ นะ ตัวนี้ก็ รุ่น SG 92R นะครับดูนะครับ SG 92R นะครับ เนี่ยรุ่นนี้เลยนะครับ servo ตัวนี้เนี่ยนะครับตัวนี้เลย นะฮะ2ตัวนะครับ2ตัว นะเมื่อเราประกอบ เสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับ servo 2ตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้เขาเรียกว่าสายอะไรครับอันนี้เราเรียกว่าสาย jumper นะครับสาย jumper นะสาย jumper นะเราก็อันนี้เวลาเราซื้อ Arduino เนี่ยเราก็ต้องมีสาย jumper ตรงนี้ด้วยนะครับนี่เพื่อที่จะมาจัมที่บอร์ดตัวนี้ นะครับ โอเคเนาะนะสาย jumper นะครับอันนี้สาย jumper ปื๊ดต่อมาต่อตรงนี้นะครับนี่ นะไม่ได้ยากอะไรนะครับ สาย jumper ตัวต่อมานะครับ เมื่อเรารู้มันมีทั้งหมดกี่ตัวนะ1บอร์ด shield สีแดงนะครับ2 Arduino Nano ตัวนี้นะครับ3อัลตราโซนิกตัวนี้นะครับอัลตราโซนิก4 servo คือตัวนี้นะครับ5สาย jumper ตัวนี้นะครับสาย jumper 6อะไรครับโมดูลพลาสติกนะครับโมเดลนะครับโมเดลพลาสติกอันนี้มันจะยากหน่อยสำหรับใครที่จะมีปัญหานะครับนะไอตัวนี้มันไม่ยากแต่ตัวนี้เราจะทำยังไงเพื่อที่จะได้มันมาเนี่ยนะครับเราก็ต้องเข้าเครื่องนะครับเครื่องฉีดพลาสติกหรือไม่งั้นก็ลองอะแดปเตอร์จากท่อ PVC ที่มีขนาดกลมๆเราก็ลองผ่าครึ่งดูนะครับแต่มันก็ต้องมีโค้งตรงนี้เนาะนะครับโค้งตรงนี้นะเราก็ค่อยๆนั่นเอานะครับนะแล้วสุดท้ายเลยก็คือนี่นะครับสุดท้ายเลยตัวนี้คือ power adapter 220 โวลต์แปลงเป็นไฟ 5 โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วคืออะไรครับเพราะฉะนั้นแล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยบอร์ดตัวนี้เนี่ยนะครับจะใช้ไฟเพียงแค่ 5 โวลต์นะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้ก็ทำหน้าที่ในการแปลงไฟจาก 220 โวลต์ให้เป็น 5 โวลต์นะครับให้เป็น 5 โวลต์นะเมื่อเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไปดูตัวโปรแกรมนะครับโค้ดกันบ้างนะครับว่านะว่าเขียนยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนโค้ดให้ดูเนาะนะครับก็ดูโค้ดได้เลยนะครับแล้วก็ run ดูเลยอันนี้ใช้ Arduino เขียนนะครับนะไม่ยากอย่างที่เรานั้นจะเข้าใจกันนะครับง่ายนะครับ Arduino ถ้าเกิดใครลองฝึกหัดลองเขียนดูแล้วเนี่ยมีเวลานะครับแต่อันนี้ผมไม่ค่อยมีเวลานะครับผมก็เลยเอามาแบบพูดแบบลวกๆนะครับ <laughs> ไม่ใช่เอาแบบคร่าวๆไปนะครับจริงๆมันไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวไปดูไอตัว source code กันเลยนะครับ